ชีวิตเราเนี่ยต้องหาอะไรสักสิ่งหนึ่งเพื่อเป็นเป้าหมายนะ ซึ่งเป้าหมายของผมคือการเปิดให้ได้การ์ดลุงนะฮะการ์ดสี่ใบที่เราตามหาสำหรับการเปิดการ์ดโปเกมอนหนึ่งเดือนหนึ่งเซตกับเซต Prismatic Evolution นี้นั่นเองนะฮะโหเป้าหมายมีไว้พุ่งชน ผมไม่รู้ว่าผมจะพุ่งชนเป้าเมื่อไหร่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่ะวันนี้มาดูกันเป็นตัวของโลโตสติกนะครับ และเป็นแฟนลูต้ม ต่อด้วยตัวของเบอร์รี่นะ และเป็นฮูดฮูด ต่อด้วยตัวของเออร์เกอร์มาร์ค และเป็น Festival Grounds ต่อด้วยตัวของฮารุชาเนี่ยเลมิสเตริโออีกแล้ว ต่อมาเป็นโปเกบอลนะครับ Master Ball มาน้อยมาก ต่อไปที่ตัวของบอนซองและใบสุดท้ายมาไหมทันหน่อยไหม เราไม่ควรหวังอะไรตั้งนานแล้วป้าไอ้เซตเนี้ยฮะ โดคู เอามาทำไม